ไปพบเมียตามผัว ผมเนี่ย นานๆนะครับ
ถ้าว่าเหม็นสาบนี่นะมันเปิ้นบ่ได้อาบน้ำเลยเอ้ย
วันเว้นวันแล้วกัน วันเว้นวันในช่วงที่เหล็กกำลังร้อยนะวันเว้นวันโทรหาเขาทีพิมพ์คุยบ้างโทรคุยบ้างคือคุยเรื่องอื่นนะมีเยอะแยะ
ก็เหม็นไปโต๊ะเขาเนาะ
นะครับคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นคุยกันหัวเราะเหมือนคนสนิทกัน
โต๊ะเย็นหมาสาบนะ เนื้อตัวเปิ้นน่ะ
เดี๋ยวสุดท้ายครับถ้าพี่เป็นคนที่ follow up ตลอดโปรโมชั่นดิคอน เรามีตลอดถูกไหมโปรโมชั่นเรามีตลอดคลิปวิดีโอสื่อต่างๆนานามีมาตลอดครับ พี่ส่งให้เขาดูได้เลยใครจะไปรู้ว่ามันอาจจะไปโดนใจเขาสักอันหนึ่งก็ได้ใช่ป่ะ
สบู่สะเบอไปเยอะแยะน้ำยาอาบน้ำก็มีอ่ะ
โปรโมชั่นเดือนนี้ไม่โดนวะต่อโปรโมชั่นเดือนหน้าโอ้โหเห็นปุ๊บว้าวเอาเลย นะครับมันเยอะมากนะครับในการ follow up อะแต่อย่าท้อนะครับอย่าแบบ ตามเป็นรอบที่100ก็แล้วตามรอบที่แบบพันก็แล้วไม่เอาสักทีวะก็อย่างที่บอกไงก็ตามจนกว่าจะเอาอะ <laughs> ตามจนกว่าจะบล็อกอะนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้ว่าการ follow up ไม่มีอะไรตายตัวแต่สิ่งที่ไปสอนกับพี่ๆทีมงานทุกคนสม่ำเสมอเลยคือเรื่องของสายสัมพันธ์ นะครับเรื่องของสายสัมพันธ์ถ้าวันนี้เรายิ่งรู้เรื่องราวชีวิตเขาเยอะมากเท่าไหร่พี่จะยิ่งมีมุมมองแง่คิดในชีวิตที่ดีครับในการที่จะพูดในการที่จะเหมือนเอาง่ายๆเหมือน พี่สอนน้องน้องสอนพี่อะ ทำให้เขาหลุดจากกรอบงานประจำเดิมๆนะครับพูดในเรื่องของ why joy ก็ได้ นะครับ why joy ตัวเองอะเหตุผลอะไรทำไมพี่ต้องเข้ามาทำเขาพูดเรื่องราวของเขาแล้วพี่ก็พูดเรื่องราวของพี่ เหตุผลอะไรทำไมต้องเข้ามาทำโอ้โหให้มันรู้สึกว่าชีวิตมาก่อนนะพี่มัน โอ้ฟังแล้วคนฟังทิ้งได้รู้สึกว่าชีวิตมึงแย่กว่ากูอยู่เนี่ย <laughs> แต่วันนี้มึงยังทำเลยอ่ะสุดท้ายกูต้องทำบ้างแล้วเว้ยนะครับหรือว่าจะเป็นการยกตัวอย่างเคสนะครับของพี่ๆหลายๆคนนะครับให้กับ เขาฟังก็ได้ ใช่ไหมว่าเนี่ยวันนั้นก็เนี่ยมีแม่มาดามยุอยู่อายุ65ปีแล้วจากวันแรกที่คิดว่าตัวเองอายุเยอะไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ทุกวันนี้ยังมีรายได้ครึ่งล้านเลย เนี่ยมันเอาไว้สอนเอาไว้บอกเรื่องราวของคนที่สำเร็จมันทุกอย่างมันเป็นการ follow up หมดเลยแต่อย่าเป็นคนที่แบบ ห่วงยอดอ่ะพี่เข้าใจคำว่าห่วงยอดใช่ปะพี่ถ้าพี่เป็นคนที่ห่วงยอดไม่ห่วงใยนะยังไงก็ปิดไม่ได้เพราะในใจพี่มันมีแต่คำว่า dealer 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 แต่พี่ลองใช้คาถาใหม่ดิห่วงยอดไม่เอ้ยห่วงใยไม่ห่วงยอดห่วงใยไม่ห่วงยอดอ่ะ
ได้กิน
ทุกครั้งที่พี่จะคุยกับนักเรียนอ่ะพี่ท่องคาถานี้เลย3รอบ ห่วงใยไม่ห่วงยอดห่วงใยไม่ห่วงยอดห่วงใยไม่ห่วงยอด พอนักเรียนรับปุ๊บสวัสดีครับพี่เป็นยังไงบ้าง คุยแต่เรื่องอื่นบ้างก็ได้คุยชีวิตประจำวันบ้างก็ได้ ทำงานเหนื่อยไหมพี่ช่วงนี้เป็นไงครับงานยุ่งไหม คุยเรื่องอื่น คุยเรื่องอื่นที่ไม่ใช่แค่ดิไอคอนอย่างเดียวแต่ถ้าวันนี้พี่อ่ะเป็นคนประเภทที่แบบโทรไปพี่เป็นไงบ้างตัดสินใจได้ยังเข้ามาดิเข้ามาลุยด้วยกันเข้ามาทำด้วยกันทำสักทีเถอะอุ้ยเชื่อผมเมื่อทำวันนี้แหละไม่ต้องไปทำวันอื่นแล้ว คุยแต่อย่างเงี้ยอ่ะพี่เอาตรงนะเวลา พี่เจอคนโทรมาขายบัตรเครดิตโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นพี่เบื่อไหม โทรมามีแต่คุยเรื่องแบบเรื่องแบบเขาเรียกว่าเรื่องยอดอะ เอาจริงๆเบื่อไหมล่ะ เบื่อไหม หรือว่าเรามีใครโทรมาหาเราคุยแต่เรื่องงานอย่างเงี้ยเบื่อไหมเอาจริง คนไทยนะครับผมบอกเลย80%อ่ะขี้เมาขี้คุย เพราะฉะนั้นพี่คุยกับเขาไปเถอะ คุยให้เขากลายแบบหลุดออกจากวงจรเดิมๆได้คุยให้เขาหายเหงาได้คุยให้เขาแบบเหมือนเราเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งได้ โอกาสในการปิดการขายพี่จะสูง นะครับส่งข้อมูลไปเป็นบางครั้งบางข่าวไม่ต้องโอ้โหไปจี้ตามจิกตามชัยขนาดนั้นไม่จำเป็นครับคุยเรื่องอื่นบ้าง นะครับโอเคเนาะนะครับก็วันนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละครับที่นำมาแบ่งปันเนาะช่วงนี้ก็พอดีว่าผมก็เพิ่งหายจากโควิดด้วยนะครับอาการ กับน้ำเสียงเนี่ยใครที่เคยฟังผมจะรู้ว่าเสียงผมเปลี่ยนนะแล้วพลังก็ดูน้อยลงไปเลย <laughs> เป็นผลข้างเคียงจากโควิดนะครับก็ทำให้เราเนี่ย น้ำส่งน้ำเสียงก็หายไปนะครับ อ่ะ ผมก็จะเดี๋ยวถ้าไม่ปิดอันอะไรเดี๋ยวจะให้ดูเคสที่เคยติดตาม เนี่ยเห็นปะมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับมาสร้างธุรกิจด้วยกันนะครับพี่ทำได้แน่นอนครับให้กำลังใจ เนี่ย คุยกันตั้งแต่วันที่28สิงหา นะครับ30สิงหากันแล้วนะครับก็เนี่ยผมนะคุยเสร็จปุ๊บใช่ป่ะสุดท้ายไปอยู่หน้าตู้จะโอนไม่โอนจะโอนไม่โอนอย่าเพิ่งถอดใจนะครับอยากให้มาลองสิ่งใหม่ๆดูครับได้ครับผมจะขอสิทธิ์ไว้ให้ครับอ่ะแต่พี่เชื่อไหมในไลน์ที่ผมคุยกับเขาอ่ะกับพี่ท่านเนี้ยพี่วีเนี่ยนะครับ คุยกันมาจนถึงเนี่ยส่งคลิปวิดีโอไปเปิดบ้านดีไอคอนนะครับพี่ดวงต้องว้าวนะครับก็ส่งให้ไม่ว่าจะเป็นงาน lead special งานอะไรก็ตามก็ส่งให้นะครับสวัสดีครับพี่ยังสนใจเป็น dealer อยู่ไหมครับครับตอนนี้ผมกักตัวอยู่ครับถ้ากักเสร็จแล้วผมจะทักไปนะครับเนี่ยตั้งแต่วันที่30สิงหาจน6กันยาก็ยังไม่โอนนะเนี่ยตอนแรกจะโอนจะโอนยังไม่โอนจะโอนจะโอนยังไม่โอนนะครับ โอเคครับพี่สู้ๆนะครับขอให้ปลอดภัยครับขอบคุณครับครับผม และอยู่ดีๆวันที่9ตุลาเขาก็ทักมาคุณไปครับตอนนี้ผมอยากเปิดบิล supervisor ครับครับขอข้อมูลหน่อยครับโอเคเดี๋ยวผมโทรหานะครับขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนเบอร์ผมโทรกลับไปแล้วเขาไม่รับ นะครับแต่สุดท้ายอ่ะเนี่ยติดตามมาอยู่ตั้ง2เดือนนะพี่สิงหา กันยาตุลาสุดท้าย โอน ไม่ได้โอน supervisor นะโอน dealer เลย เห็นไหมคือสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะบอกพี่ว่าก็สู้ไม่ถอยกัดไม่ปล่อยเขา not วันนี้เขาแค่ not now มันไม่ใช่เขาคือเขาอาจจะแค่ไม่ใช่ตอนนี้แต่มันไม่ใช่ว่าทั้งชีวิตกูจะไม่ทำกับมึงนี่ ใช่ป่ะ คือพี่เห็นป่ะผมไม่บีบคั้นอะไรเขาเลยนะ เฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่โอนเงินสักทีอ่ะ หรือว่า พี่เป็นโควิดอยู่เป็นโควิดอุ้ยพี่โควิดไม่ใช่ปัญหาเป็นโควิดก็ทำออนไลน์ได้ไม่ครับให้กำลังใจเลย สู้ๆนะครับพี่ขอให้ปลอดภัยครับ การที่ทยอยส่งข้อมูลให้เขาตลอดเวลา การที่ทยอยส่งข้อมูลให้เขาตลอดเวลามันคือการที่ เขารู้สึกว่าพี่อะห่วงใยนะ และการที่ทยอยส่งข้อมูลให้ตลอดเวลาแล้วไม่ได้คุยแต่เรื่องของข้อมูล คุยเรื่องของสายสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างพี่หายหรือยังสบายดีไหมตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ครับเนี่ยไปคุยแบบนี้กับคนใหม่ตลอด ไปมีเคสปักหมุดเยอะมากครับ ปักหมุดทุกวันนี้ของไปเยอะมากกว่า คนไม่ได้ปักหมุดอีก <laughs> แล้วเวลาส่งนะส่งข้อมูลคล้ายกันเลย ส่งคนเดียวที่เหลือแชร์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 คือผมต้องบอกว่าวันนี้ใครหลายคนนะพี่ห่วงยอดซะเยอะ มันมีผีจริงๆนะไอ้พวกห่วงไอ้พวกที่แบบว่า dealer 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 เนี่ยพี่ไม่ปิดหรอกไปบอกเลย แต่ถ้าวันนี้พี่เป็นคนห่วงใยอะคุยเรื่องอื่นให้มันดูไม่น่าเบื่อ มาคุยแต่เรื่องเงินคุยแต่เรื่องลงทุนคุยแต่เรื่องจะทำจะทำจะทำเหมือน พี่จะเป็นประเภทเครือข่ายขายตรงทำไมอะจะไปตื้อง้อขอขายเขาทำไม ใครทำไม่ทำพี่มีหน้าที่หว่านแหไปเลย หว่านแหไปเลยทำงานมันค่าเฉลี่ย แต่พี่ส่งทุกวันทำทุกวันคุยทุกวันเนี่ย วันใดวันหนึ่งคนนี้อาจจะเอาแต่คนนี้อาจจะยังไม่เอาแต่เขาอาจจะยังไม่เอาตอนนี้ คำถามคือเหมือนที่เคสที่ผมดูเมื่อกี้ ถ้าตอนสิงหาไม่เอาแล้วผมทิ้งปะละเลยไม่ได้คุยกันเลยผมคุยกันทั้งในไลน์ผมคุยกันทั้งในเฟซนะครับ ถ้าทิ้งปะละเลยสุดท้ายอีก2 เดือนต่อมาจะมี dealer ใหม่เกิดขึ้นไหม มีไหมพี่ ถึงบอกไงคือเขาไม่วันนี้มันไม่ได้แปลว่าเขาไม่ทั้งชีวิต แต่พี่ต้องหัดคุยเรื่องอื่นบ้างอย่าคุยแต่เรื่องของธุรกิจ นะครับ ให้เปรียบเสมือนพี่น้องคุยกันอย่างเงี้ยถามสารทุกข์สุขดิบกัน งานเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมนู่นนี่นั่น มันต้องมีคุยเรื่องอื่นบ้างอย่าไปคุยแต่เรื่องธุรกิจอย่างเดียว นะครับแล้วพี่จะเป็นคนที่สำเร็จได้ แล้วพี่ต้องเป็นคนพี่เชื่อไหมอย่างเคสพี่วีเนี่ย ตอนแรกเนี่ย จะโอนไม่โอนจะโอนไม่โอนบอกอยู่หน้าธนาคารแล้วอะ สุดท้ายไม่โอนผมยังนั่งหัวเราะเลยแต่ถ้าเป็นคนอื่นทำไง เป็นคนอื่นทำไงโอ้โหแม่งทำไมไม่โอนวะเมื่อกี้มันจะโอนอยู่แล้วอุตส่าห์บอกบอสไปแล้วอุตส่าห์บอกพี่ออนพี่ซีไปแล้วอุตส่าห์บอกแม่ซินด้าไปแล้วไม่โอนวะ <laughs> ผมนั่งหัวเราะครับ มันชินไปแล้วมั้งมันทำกับนักเรียนเจอนักเรียนจนชินไปแล้วแล้วมันก็ไม่ได้มานั่งแบบระแวงสุดท้ายเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นโอกาสแต่แค่เขาอาจจะยังไม่เห็นโอกาสตัวเองนะเวลานั้นๆนะครับแต่วันนี้พี่มีหน้าที่ไงที่ไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไป มีโอกาสมีคลิปวิดีโอมีอะไรใหม่ๆก็ส่งให้เขาหน่อย นะครับมีโปรโมชั่นอะไรมาใหม่ๆก็ส่งให้เขาหน่อยแม้กระทั่งไอ้เปิดบิลวันนี้ได้รับสิทธิ์ลุ้นรับ iPad เนี่ยมันส่งได้หมดทุกอย่างมัน มีโปรมาให้เราตลอดทุกเดือนอะทุกวันใช่ไหมทุกวันทุกเดือนทุกอาทิตย์ทุกวีค <laughs> ทุกชั่วโมง มีอะไรใหม่ๆมาก็ส่งให้นักเรียน นี่นะครับพี่อันนี้เป็นคลิปเยี่ยมชมนะครับอันนี้เป็น warehouse นะครับ นั่นแหละ นี่พี่โหดูดิบริษัททำคลิปตลกมากบริษัทฮาเลยเนี่ยขนาดคลิป TikTok ผมยังส่งให้นักเรียนเลย นะครับเพราะฉะนั้น ทำหน้าที่ได้ทุกอย่างอยู่ที่ตัวพี่แหละนะครับว่าพี่จะส่งข้อมูลอะไรให้กับเขานะครับแต่ถ้าวันนี้เราเป็นคนที่ไม่ส่งเลยมันก็ไม่ปิดแล้วถ้าวันนี้เป็นคนที่มัวแต่อยากจะปิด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 อย่างเดียวมันก็ไม่ปิดเหมือนกันอันนี้ก็เตือนไว้เลยนะครับใครหลายคนถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ก็ปรับซะ มันไม่มีสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นมันล้วนดีเสมอแต่อยู่ที่ว่าวันนี้พี่จะเลือกทำแบบไหนอะไรที่มันทำแล้วมันไม่เกิดผลลัพธ์ก็หยุดทำ หาวิธีการใหม่ๆเดี๋ยวพี่ก็จะเจอวิธีการที่มันใช่ นะครับที่มันเป็นตัวเราเอง เป็นสไตล์ของเราเองด้วยไม่ต้องพยายามเป็นแบบคนอื่นครับเป็นเวอร์ชั่นในแบบเรานี่แหละดีที่สุดแล้ว นะครับแต่ต้องเป็นคนที่อย่างน้อยนะนอบน้อมตรงต่อเวลามีวาทศิลป์มีน้ำเสียงในการพูดคุยกับนักเรียนหน่อยอย่าเป็นคนที่แบบมีเสียงแบบ monotone อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถึงบอกว่าบางคนเนี่ย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะทีมงานผมหลายคนก็เป็นชอบแชทคุยไม่ชอบโทรคุยคำถามคือพี่ สิ่งที่พี่เห็นกับสิ่งที่พี่กำลังอธิบายให้นักเรียนฟังอ่ะเวลามันเป็นคอนเทนต์อ่ะกับเวลาพูดคุยกันอ่ะ แบบไหนมันมีความน่าเชื่อถือมากกว่ากัน ใช่ไหมถ้าพี่โทรไปอธิบายด้วยน้ำเสียงพี่เองโดยด้วยนิสัยพี่เองเลยมันดูน่าฟังมากกว่ามันดูมีเหตุและผลมากกว่ามันดูมีน้ำหนักมากกว่า เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากจะบอกพี่ๆทุกคนว่า จงเป็นเวอร์ชันตัวเองในแบบที่เราเป็นนี่แหละให้ดีที่สุด นะครับไม่ต้องพยายามเป็นแบบใครเป็นตัวเราเองนี่แหละนะครับแต่อย่างที่บอกแค่หนึ่งตรงต่อเวลารู้จักการนอบน้อมไม่สำคัญด้วยคุณจะอายุเยอะกว่าหรืออายุเด็กกว่าไม่จำเป็น นะครับไม่จำเป็นเลยนะครับแล้วก็เรื่องของวาทศิลป์น้ำเสียงนะครับแล้วก็เป็นคนที่รู้จักถามไถ่แค่นั้นเองนี่แหละคือสิ่งที่ คนปิดการขายหรือคน follow up แล้วเขาเกิดผลลัพธ์จริงๆอ่ะเขาเป็น สู้ไม่ถอยกัดไม่ปล่อยเพราะฉะนั้นผมเชื่อนะครับว่าพี่ๆทุกคนสำเร็จได้เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวจะเตรียมข้อมูลมาให้ได้มากกว่านี้นะครับในการที่จะมาแบ่งปันในการที่จะมาสอนเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาสอนเรื่องของการปิดการขายด้วยการตอบข้อโต้แย้งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณพี่ทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตส่งไมค์คืนให้กับพี่ปอมมี่เลยครับเรียนเชิญครับ
โอเคค่ะ กดหัวใจรัวๆเลยนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะโค้ชไปนะคะแบ่งปันนะตั้งแต่เทคนิคการตอบแชทการติดตามเคสนะคะเรียกได้ว่าเอาหัวใจนะมาแบ่งปันให้กับทุกคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้แล้วเราอย่าคืนครูในห้องนี้นะคะสัญญากับป้อมมี่นะคะไปลงทำเนื้องานกันนะเรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเอง เรียนรู้แล้วลงมือทำทุกท่านจะประสบความสำเร็จป้อมมี่เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันวันพรุ่งนี้ 17 นาฬิกานะคะสวัสดีค่ะทุกท่าน